KANTIPONG PK。
10 Ranger นะครับที่ผม list มานะ ว่ามันเป็น Ranger ที่ออกแบบมาดีเท่นะครับ หรือว่าสวย แต่มันใช้งานจริงยากนะครับ ใช้งานจริงไม่ได้แล้วก็กากนะ
top10 เรนเจอร์เท่แต่กาก
มีตัวไหนบ้าง ตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะ ผมไม่ได้จัดอันดับนะ แต่ว่าเอามา 10 ตัวนะ ตัวแรกนะครับ Shadow ไอเนี้ยมาในรอบของCollabo Sonic นะครับ ตัวนี้เล่าก่อน ไอตัวนี้เนี่ย มันจะคล้ายๆกับMask Rider Black RX นะครับ ก็คือต้องไปเปิดตู้กาชาใช่ไหม เปิดตู้กาชาปุ๊บ เพื่อสะสมกาชา point นะครับ เพื่อที่จะเอากาชา point มาเปิดหายตัวนี้นะ และเอาตรงๆนะ ให้ดู skill เลย skill เขาไม่ได้จะอะไรมากมายนะ ลดอัตราหลบหลีกของศัตรู แล้วก็ลดอัตราหลบ skill ของศัตรูนะ อย่างละ 30% 10 วิทำให้ศัตรูรวมกัน ดูเป็นนามธรรมมากเลย แล้วดู damage มัน damage 3 เท่า โอ้โห ยกเลิกพ่วงด้วยยกเลิกอมตะ เปลี่ยนศัตรูธาตุน้ำเป็นธาตุไฟ เอามาฆ่ามันเหรอ ถ้ามัน damage 30 เท่าแล้วยกเลิกอมตะนะ โอเค มันไม่ใช่อ่ะ ตัวนี้มันไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นธาตุไม้สายว่องไวนะ จากโรโบโซนิกนะครับ จุดยืน 150 นะ ความเร็วการเคลื่อนที่ 143 นะ ความเร็วการโจมตี 159 นะครับผม คือตอนนั้นนะครับ ขนาด TK Ranger ยังด่ายังบ่นนะ <laughs> โอ้โห ตัวนี้คือแบบ มันไม่ได้เก่งเลย ถ้าBlack RX ยังเก่งอยู่นะครับ ตัวที่2นะครับ กิโรโร่นะครับ ตัวนี้นะ เป็นสายว่องไวนะครับ ธาตุไฟนะ ดู skill นะครับ skill 1อันนี้เป็น skill buff นะ buff cri นะครับผม ก็ skill 2เป็น damage นะครับ โอ้โห skill damage ที่ป่วยมากเลย พอๆกับไอตัวเมื่อกี้นะครับ ไอตัว Shadow นะ ดูสร้างความเสียหายนะ 4 เท่า ในร่าง hyper นะ ลดระยะโจมตีของศัตรู 40% ลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรู 60% โอ้โห เขียน skill มานามประทับมากเลย <laughs> โอ้ คือถ้ามันเป็น damage แบบ 40 เท่า 30 เท่าว่าไปเลยครับ อันนี้มันไม่ไหวอ่ะ อันนี้ต่อต้านพายุหิมะโอเค ความสามารถก็โอเคครับ แต่ว่า skill 2ไม่ไหวนะ แย่อ่ะตัวต่อไปครับอนาตาเซียนะครับ จากรอบ ซากุระวอนะ จริงๆตัวเนี้ยเหมือนเป็นสาวเท่นะผมค่อนข้างชอบนะเป็นธาตุไม้สายไหวพริบนะครับผม skill หนึ่ง skill หนึ่งเป็น skill buff นะครับ ก็โอเค buff พลังเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ buff เพิ่มใช้ ทักษะนะ buff สะท้อนด้วย นี่ skill หนึ่งนะครับนี่ พอๆกับตัวเมื่อกี้เลย เป็น skill damage พิษนะครับผม สร้างความเสียหาย400%ก็4เท่านะครับ7วิ เหมือนค่อยๆกัดกร่อนกัดกร่อนไปนะ แล้วก็ลดอัตราการใช้ทักษะของศัตรู 50% ลดความแม่นยำของศัตรู 40% แต่ออกแบบดีมากเสียดายนะครับ เน้นสะสมครับตัวนี้เสียใจอ่ะตัวต่อไปครับ ตัวนี้ป่วยหนักกว่าเก่า มาสไรเดอร์คูกะ <laughs> ตัวนี้คือ เห็นแล้วจะว้าวเลยนะเป็นธาตุไฟสายไหวพริบนะครับผม damage 30 เท่า35 เท่านะ อันนี้ skill 1นะครับผม แล้วก็ยกเลิก buff แล้วก็ยกเลิกฟื้นฟูนะครับผม skill 2นะครับ เหมือนเป็น skill พิษนะ ใส่ฝั่งศัตรูนะครับ ลดพลังโจมตีของศัตรูใน 70% นะ อันนี้ร่าง hyper นะ ลดอัตราการเกิด critical hit ของศัตรู 50% แล้วก็ลดความเสียหายจากการโจมตี critical hit ของศัตรูนะครับ ก็คือถ้าศัตรูตัวนั้นเนี่ยยิง cri มาใส่ฝั่งเรานะครับ ก็คือจะ ผ่านเข้ามาแค่ครึ่งเดียวนะครับ ไอ้ skill เนี้ย ตอนเอาไปใช้จริงๆนะ ไม่มีผล ออกแบบมาดีนะ แต่ว่า skill ไม่ใช่ ถ้ามันเป็น skill buff วิ่งยังจะดีกว่านี้อีก ตัวต่อไปออกแบบเท่มากนะครับ เบนิมารุนะ จากรอบสลามนะครับ สลามรอบแรกนะ ตัวนี้โอ้ผมชอบมากเท่มาก ออกแบบดีมาก ดูดิ โคตรเท่นะ ธาตุไฟสายไหวพริบนะครับผม skill หนึ่งนะครับ อันนี้ เป็น skill พิษใส่ศัตรูนะครับ อันนี้เป็น skill buff เพื่อนยังจะดีกว่าอีกนะ ลดพลังป้องกันทางกายภาพนะครับ ของศัตรูนะ 28,000 หน่วย ลดการหลบหลีกนะครับ แล้วก็ลดหลบทักษะนะครับ ของศัตรูนะ อย่างละ50 10 วิ ไม่ไหว แล้วก็ตรงนี้ สร้างความเสียหายนะครับ30 เท่านะ แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ 4 เท่านะครับ อันนี้ skill พิษนะ ในร่าง hyper มองว่า ถ้าเปลี่ยนจาก skill พิษเป็นกระเด็นถอยหลัง ยังจะดีกว่าอีกนะ ตัวนี้เท่จริงใช่ครับโอ้โหอย่างชอบเลย แต่พอเปิดมาแล้วเห็น skill แล้วโอ้โห เฝ้าคลังครับ เฝ้าคลังเลย ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว แต่ถ้าพูดถึงความเท่นะ ให้ตัวนี้เท่ที่สุดใน collabo เลยนะครับ จริง ไม่ไหวอะ skill ใช้ไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้นะ เกรนะครับ จากรอบ Fairy Tail นะครับผม ตัวนี้ก็เท่นะ มาดู skill กัน ก่อนดู skill นะครับ เป็นธาตุน้ำสายไหวพริบนะ เป็น skill damage นะครับ skill แรกสร้างความเสียหาย ทำ damage 25 เท่าเนาะ แล้วก็ ลดพลังโจมตี 30% นะครับ แล้วก็ลดความแม่นยำ 30% skill 2 นะครับ เป็น skill buff นะ เพิ่มพลังป้องกัน <laughs> นะ 35,000 หน่วย ยกเลิกความเสียหายต่อเนื่อง แล้วก็ เพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับ 10% ไอเนี้ย มันจะดีอยู่แล้วนะ จริง มาตาย skill buff นะ ถ้ามันเป็น buff stat นะ แบบ buff หลบหรือ buff ต้านแล้วก็ heal นะ ไอ้ตัวนี้จะน่าใช้มากนะครับ หลีกเพชรยังใช้ได้นะตอนเนี้ย แต่พอเป็น skill แบบเนี้ย ผมว่ามองว่าไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวมันไม่ว้าวอ่ะ ตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ครับ โคฮาคุนะ จากรอบยาชาฮิเมะนะครับผม เป็นธาตุไม้นะ สายไหวพริบครับ skill หนึ่ง damage 20 เท่านะครับ เปลี่ยน ศัตรูธาตุน้ำเป็นไร้ธาตุนะครับ 5 วิ แล้วก็ลดการต้าน ทักษะของศัตรูนะครับ 30% โอเคนี่ skill แรกนะ skill 2 damage 26 เท่านะนี่ในร่าง hyper นะครับผม เปลี่ยนศัตรูจากธาตุไฟเป็นไร้ธาตุ 5 วิ ลดการหลบทักษะของศัตรู damage 2 skill นะครับ แต่ว่า ผมเกลียดมากเลยไอ้เปลี่ยนธาตุเป็นธาตุนี้เป็นอันนั้นเป็นอันนี้ โอ้โหมันไม่น่าใช้เลย เป็นกระเด็นถอยหลัง ใบชะงักมันจะดีกว่าอีกนะครับ ควรเอาไอ้ skill นี้ออกไปแล้วนะ เปลี่ยนศัตรูธาตุน้ำธาตุไฟธาตุนี้เป็น อย่างอื่นนะเลิกเลิกครับเลิกพอเกมพอแล้วอ่ะตัวต่อไป นี่ครับรีวายโอ้โหตัวนี้ เปิดได้ดีใจเปิดดู skill โอ้โห ใจจะวายนะครับผม รีวายนะครับ มารอบแรกนะเป็น Attack on Titan นะครับ 2020 นะ เป็นสายไหวพริบนะครับเฮ้ยสายว่องไวธาตุไฟนะ skill แรกนะครับผม damage 24 เท่า พ่วงกระเด็นถอยหลังแล้วก็ลดการต้านทักษะ ของศัตรูในพื้นที่นะครับผม แต่ ไม่ทะลุอมตะ นะครับผม ทะลึ่งเอาอมตะใส่อีก skill หนึ่งเอ้ยล้างอมตะใส่อีก skill หนึ่งนะเป็น skill พิษครับผม โอ้โห เกมคิดอะไรอยู่ โอ้เกมคิดอะไรอยู่ ปวดหัวเลย เนี่ยถ้าใส่เป็น damage ทะลุอมตะจบแล้วนะครับจบเลย จบแล้วจบเลยครับ โอ้ตอนนั้นคือแบบเสียใจอะ แอนิเมชันเท่แต่ skill กากจัด ดีทุกอย่าง เอเลนก็โอเค รีวายไม่ไหว <laughs> รีวายไม่ไหวอะตัวต่อไปนะครับ ลิโป้นะครับ เป็นสายพลังนะ ธาตุน้ำนะครับอันนี้จาก collabo Record of Ragnarok นะครับนะหรือคนชนเทพนั่นเองในชื่อไทยนะ skill 1นะครับ ทำ damage 24 เท่านะครับลดการต้าน skill นะครับของศัตรูนะในพื้นที่นะครับ 30% ลดการใช้ skill ของศัตรู 30% 10 วิอย่างละ10 วินะ แล้วก็ skill 2นะครับ เพิ่มอัตราหลบหลีก 50% 7 วิอันนี้ในร่าง hyper นะ เพิ่มพลังป้องกันทางกายภาพ 45,000 หน่วย จริงๆอ่ะ ไอ้ skill ไอ้เพิ่มพลังป้องกันอะไรพวกเนี้ยเอาออกไปได้แล้วมันกากนะครับไม่ควรอ่ะ ไม่ควรเอามาใส่ ถ้ามันเป็น buff หลบหลีกบวกกับ buff หลบ skill มันยังน่าใช้กว่านี้นะริโป้นะครับ พอมาใส่อย่างเงี้ย จากที่มันไม่น่าใช้มันยิ่งควรจะเฝ้าคลังหนักกว่าเก่าอีกนะ <laughs> แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ อามินนะครับผมจาก Attack on Titan Final นะครับที่มานะ รอบ2นะครับไอตัวนี้ เป็นสายไหวพริบธาตุไม้นะครับผมมาดูกัน skill 1นะ โปรดหลับให้สบายโอ้วาซาน เหมือนเป็น skill damage พิษนะครับเบาๆนะครับพอระคายเคืองนะ สร้างความเสียหาย3เท่านะครับผมทำ damage 3เท่านะ7วินะครับ แล้วก็ลดความแม่นยำ ทักษะนะครับแล้วก็ ลดการหลบทักษะของศัตรูนะครับอย่าง 30% นะครับ7วิ skill 2แปลงร่างเป็นไททันใหญ่มะหึมา เป็น skill buff นะครับอันนี้ buff ให้พรรคพวกนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี300อันนี้ในร่าง hyper นะ buff อัตราความแม่นยำนะครับ 40% ซ้อนความเสียหายที่ได้รับ อันนี้สะท้อนเวทนะ7วิ 100% นะครับ สังเกตตรงนี้นะ ถ้ามันเปลี่ยนเป็นเพิ่มอัตราความแม่นยำของ skill นะ สัก 50% แล้วก็ เปลี่ยนจากความเร็วการโจมตีเป็น buff เกราะเลือดมันจะน่าใช้มากกว่านี้ครับผม ไอตอนที่มัน buff เป็น ไททันใหญ่มหึมา ผมว่า มันเท่นะ มันเท่แต่มันไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> ไม่ไหวอ่ะมันเท่อย่างเดียวเอาไม่ได้อ่ะ ถึงแม้ว่าจะใส่ความสามารถ hyper ฟื้นพลังนะครับมันก็ไม่ช่วยเลยนะ โห ไม่ไหว นะครับสำหรับอามินนะโอเคครบ10ตัวนะครับ แล้วพบกันใหม่ ครั้งหน้าครับ สายพับสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ถ้าเปิดกาชาแล้วเกลือเราคือพี่น้องกัน <laughs> บ๊ายบายครับ